ดาบเหล็กไหล คณะมนตรีประนมมือรับพร และชวนกันถวายบังคมลากลับคืนเรือนด้วยหัวใจอันหดหู่ ทุกคนมีความห่วงใยอาลัยรักและสงสารเจ้านายของตนอย่างสุดซึ้ง แต่ก็ไม่มีทางใดที่จะช่วยปัดเป่าพยันอันตรายอันน่าสะพรึงกลัวนั้นได้ พี่ท่าน ภริยาของข้าราชการผู้เรืองอำนาจพูดกับสามี พกายดาวนั้นเป็นสาวเป็นแซ่ รูปร่างหน้าตาก็พอจะไปวัดไปวากับเขาได้อยู่ ข้าพเจ้าคิดว่า ถ้าข้าศึกยกมาถึงเข้าคงจะไม่ปลอดภัย ควรขยับขยายให้ไปอยู่ที่อื่นเสียไม่ดีหรือพี่ท่าน น้องลองสอบถามความสมัครใจของลูกดูก่อนสิ มุขมนตรีบอกเมียรัก หากลูกตกลงใจจะไป พี่ก็จะจัดการส่งให้ไปอยู่กับพี่สาวของน้อง เพราะพี่แกก็มีแต่ลูกผู้หญิงทั้งนั้น ภริยาของมุขมนตรีให้สาวใช้ไปตามลูกสาวมาชี้แจงความประสงค์ให้ฟังแล้วกล่าวต่อไปว่า หากลูกเต็มใจจะไปท่านพ่อก็จะจัดการสั่งให้ไปอยู่กับป้าเพราะท่านป้าก็มีแต่ลูกผู้หญิงเพียงสองคนเท่านั้น ลูกจะว่าอย่างไร พกายดาวได้ฟังแล้วก็นิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่ง นางมีความอาลัยในชู้รักอย่างยิ่ง กลิ่งเกรงว่าถ้าไปอยู่ที่บ้านป้าที่หัวเมืองไกล ชู้รักกลับมาแสนหวีคงจะไม่ได้พบปะกันแน่ๆ คิดพลางตอบอย่างนอบน้อมว่า ข้าพเจ้าเคยอยู่กับพ่อแม่ท่านมาแต่น้อยคุ้มใหญ่มิเคยห่างไกลแม้แต่วันหนึ่ง ข้าพเจ้ามิอาจจะจากพ่อแม่ท่านไปได้ ถึงจะมีอันตรายประการใดก็ขออยู่ใกล้กับพ่อแม่ท่านเถิด มาดว่าจะตายก็ขอให้ได้ตายอยู่กับพ่อแม่ท่านที่นี่ แม้มุขมนตรีกับภริยาจะได้ชี้แจงเหตุผล และขอร้องให้ไปอยู่กับป้าชั่วคราวอย่างไร พกายดาวก็ยืนยันเจตนารมณ์ที่จะอยู่กับผู้ให้กำเนิดอย่างแน่วแน่ ในที่สุดสองผัวเมียก็จนใจเลิกล้มความคิดที่จะเกลี้ยกล่อมให้ลูกสาวไปพำนักอยู่กับป้า เช้าของวันรุ่งขึ้น ราชวัลลภกับข้าหลวงเดิมของจอมนครแสนหวีแต่งตัวอย่างสามัญชน มีถุงย่ามคนละใบ จูงม้า6ตัวผูกอานครบออกประตูทางด้านหลังพระราชวังไปอย่างเงียบเชียบ และต่อมาอีกครู่เดียวประมุขไทยใหญ่ภายในเครื่องนุ่งห่มของคนสามัญ มีหญิงวัยกลางคนอีก2คนแต่งกายด้วยเครื่องนุ่งห่มกลางเก่ากลางใหม่ ออกประตูเดียวกันไป ทหารยามที่เฝ้าประตูหามีผู้ใดระแวงสงสัยไม่ว่าเป็นจอมไทยใหญ่กับพระมเหสี ราชวัลลภกับข้าหลวงเดิมจูงม้าไปรอรับเสด็จอยู่ที่ชานเมือง เมื่อทั้งสองพระองค์กับผู้ติดตามเสด็จมาถึง ราชวัลลภนำมาพระที่นั่งมาถวายจอมไอศูรกับพระมเหสี ข้าหลวงเดิมนำม้ามามอบให้นางทั้งสองคน ประมุขแสนหวีทรงประคองพระมเหสีขึ้นประทับบนหลังพระราชพาหนะเสร็จแล้ว พระองค์เองก็เสด็จขึ้นทรงม้า คนทั้งสี่ต่างขึ้นม้า ราชวัลลภเป็นผู้นำทางตรงไปสู่ทิศเหนือ ตอนสายของวันเดียวกัน พระพี่เลี้ยงทั้งสี่กับกะเหรี่ยงสาวงามสี่คน พากันไปรับม้าผูกเครื่องพร้อมจากนายอัศวบาล สาวทั้งแปดขึ้นนั่งบนหลังม้าสูงใหญ่พ่วงพี พระพี่เลี้ยงนางหนึ่งจูงม้าสีดำ ส่วนสาวกะเหรี่ยงนางหนึ่งจูงม้าสีลาน ขับขี่มายังพระตำหนัก พระราชธิดาแต่งพระองค์ด้วยเสื้อผ้าของชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยง ทรงสะพายพระแสงดาบข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งทรงสะพักย่ามบรรจุเงินทองกับรัตนาภรณ์ที่มีค่า ส่วนย่ามใส่เครื่องทรงนั้นทรงมอบให้พระพี่เลี้ยงนางหนึ่งสะพายไป นาลีสะพายย่ามใส่เงินและอาวุธลับสำหรับขว้าง ย่ามใส่เสื้อผ้านั้นพี่เลี้ยงนางหนึ่งช่วยสะพายไปให้ นาลีมองดูพระแสงดาบของพระราชธิดากับคนของพระพี่เลี้ยงทั้งสี่คนและอมยิ้มยังมีความหมาย ชรอยพี่นางคงจะคิดว่าข้าพเจ้ากับพี่เลี้ยงทั้งสี่คนสะพายดาบไว้ข่มขู่ผู้พบเห็น ดอกฟ้าแสนหวีรับสั่งพร้อมกับทรงพระสวน ข้าพเจ้าเคยฝึกหัดกระบวนเพลงดาบมาก่อนแล้วจนเจนจบพร้อมทั้งพี่เลี้ยงทั้งสี่ด้วย ครั้นเสด็จพี่มาประทับในพระราชวัง องค์พระเชษฐาของข้าพเจ้าทรงฝากตัวเป็นศิษย์ของเสด็จพี่ ข้าพเจ้าก็เลยยกครูฝากตัวเป็นศิษย์ของเสด็จพี่พร้อมกับพระพี่เลี้ยงทั้งสี่ และต่างก็ได้ฝึกซ้อมกันจนช่ำชอง แน่ใจว่าป้องกันตัวเองได้เมื่อเข้าที่คับขัน อ๋อ ถ้าเช่นนั้นเราก็ล้วนเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกันสิน้องสี ธิดาจอมกะเหรี่ยงกล่าวพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ถูกแล้วพี่นา ขัตติยนารีสาวทรงกล่าวตอบ เสด็จพี่ทรงเป็นศิษย์ของจอมกะเหรี่ยงเจ้าพ่อของพี่นา ข้าพเจ้าเป็นศิษย์ของเสด็จพี่ก็ควรจะเป็นหลานศิษย์ของเจ้าพ่อของพี่นา แล้วน้องศิษย์ของพี่เองด้วยไม่ใช่หรือ ใช่แล้วน้องรัก นาลีตอบด้วยอาการยิ้มระรื่น บางที คราวนี้เราอาจจะได้ออกศึกอย่างจริงจังบ้าง พี่เคยติดตามเสด็จพี่ไปรบศึกถึง2 ครั้ง แต่ก็ไม่ได้ทำการรบเป็นอิสระเลย เสด็จพี่ทรงคุมแจทีเดียวน้องสี ก็เพราะเสด็จพี่ทรงรักใคร่พี่นาราวกับดวงพระทัยจึงทรงคุมแจ ราชตระกูลสาวทรงกล่าวขึ้น เคยรับสั่งแก่ข้าพเจ้าว่าไม่กล้านอกใจพี่นา ทรงอ้างว่าพี่นาเคยมีคุณสละชีวิตช่วยพระองค์ไว้ แม้นเรื่องของข้าพเจ้า เสด็จพี่ก็ยังทรงรวนเร เสด็จพ่อจะทรงประกอบพระราชพิธีอภิเษกสมรสก็ทรงขอผลัด ทรงอ้างเหตุผลว่าจะทรงติดตามหาพระชนกชนนีของพระองค์เสียก่อน หากมิทรงพบปะหรือว่าได้ร่องรอยภายในเวลา1 ปี ก็จะเสด็จและไปรับพี่มาประกอบพิธีมงคลที่นี่ นาลีได้ฟังก็รู้สึกตื้นตันใจในความสุจริตของชายในดวงใจ กล่าวขึ้นว่า เสด็จพี่นั้นทรงยึดมั่นอยู่ในความสุจริตมั่นคงนัก ทรงมีความกตัญญูกตเวทีต่อพระชนกชนนีอย่างยิ่ง พี่ขอติดตามเสด็จไปด้วยก็ไม่ทรงอนุญาต รับสั่งว่ายังมิทรงทราบว่าจะดีร้ายประการใด แต่ทรงสัญญากับท่านพ่อไว้ว่า จะเสด็จกลับมาภายในเวลา1 ปี รับสั่งว่าถ้าไม่ทรงพบปะพระชนกชนนีก็จะทรงยึดดอยก้อมเป็นเรือนตาย ข้าพเจ้าก็หลงรักและหลงบูชาในความเป็นชายชาตรีของเสด็จพี่ เจ้าฟ้าหญิงทรงกล่าวตามความจริง คิดว่าหญิงใดที่เสด็จพี่ทรงเลือกสรรเอาไว้เป็นคนรักแล้วจะต้องเป็นหญิงที่ประเสริฐสุด และความคาดหมายของข้าพเจ้าก็เป็นความจริง เพราะพี่นาเป็นหญิงที่ประเสริฐนัก ยากที่จะหาหญิงใดเสมอเหมือนได้ เหมาะสมกับเสด็จพี่อย่างยิ่ง แล้วน้องสีของพี่คนนี้เล่า นาลีพูดพร้อมกับยิ้มละไม ต่ำต้อยกว่าพี่ที่ตรงไหน พี่ดีใจที่เสด็จพี่ทรงเลือกน้องสีว่าเป็นคู่บารมีอีกคนหนึ่ง ที่พี่ยอมรับว่าหนึ่งไม่มีสอง พอจะช่วยปรนนิบัติให้พระองค์ทรงมีความสุขยั่งยืนยิ่ง เราสองพี่น้องมีความสมัครสมานกลมเกลียวกันไม่เครียดขึงหึงหวง ก็ยิ่งจะทำให้เสด็จพี่ทรงมีความสุขยิ่งขึ้น ด้วยเหตุที่พี่คำนึงถึงเรื่องนี้จึงไม่คิดจะกีดกันหญิงที่เสด็จพี่ทรงเลือกเฟ้นเอาไว้เป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วย พี่นาช่างใจกว้างราวกับแม่น้ำคง สมควรนักเสด็จพี่ทรงเลือกสรรเป็นหญิงแรก ราชธิดาประมุขไทยใหญ่ทรงกล่าวขึ้น ว่าแต่ถ้าไปคราวนี้เสด็จพี่ทรงเลือกคนรักไว้อีกพี่นาจะว่าอย่างไร ก็ต้องดูก่อนสิน้องสี ธิดาประมุขกะเหรี่ยงตอบเชิงใช้ความคิด หากเป็นหญิงที่ดีก็ควรจะตามพระทัยแต่ถ้าไม่ดีก็ต้องทัดทาน จะทรงเชื่อหรือไม่ก็สุดแล้วแต่พระองค์ ขอแต่เพียงนางนั้นอย่ามาล่วงเกินดูหมิ่นพี่ก็แล้วกัน หากขืนทำแม่เสือก็จะลงเล็บละ พอดีตะวันเริ่มบ่าย นาลีชวนราชตระกูลสาวลงจากพระตำหนัก ขึ้นนั่งบนหลังพาหนะพร้อมๆกัน ทั้ง10 คนออกเดินทางจากประตูพระราชวังทางด้านขวา นาลีนำตรงไปยังที่พักของพ่อค้ากะเหรี่ยง ซึ่งนางกับพี่ชายเช่าเรือนเป็นอิสระอยู่หลังหนึ่ง เวลากลางคืนพี่ชายของนางนอนเฝ้าอยู่หน้าประตูด้านนอก นางกับพี่เลี้ยงวัย20ทั้ง4 คนนอนอยู่ข้างใน เจ้ากายเห็นน้องสาวมากับกะเหรี่ยงหน้าอัปลักษณ์นางหนึ่งก็นึกสนเท่ เพราะมันเพิ่งจะเห็นพระราชธิดาเพียงครั้งเดียว ทั้งพบในฐานะที่พระพักตร์งามผุดผ่อง บัดนี้มาได้เห็นเป็นพระพักตร์อันอัปลักษณ์ มีปานดำจับเพราะถูกตกแต่ง จึงเลยผ่านจำไม่ได้ แต่เมื่อน้องสาวกับนางนั้นประนมมือไหว้ มันก็ประนมมือรับ พี่กาย นี่คือองค์ฟ้าหญิงศรีพกายราชธิดาของจอมไทยใหญ่ นาลีกล่าวแนะนำ พี่กายรีบบอกให้พวกพ่อค้าของเราเก็บสินค้าพรุ่งนี้เช้าพอประตูเมืองเปิดให้รีบออกนอกเมืองทันที อ้าว ทำไมหรือน้องนาลี เจ้ากายถามด้วยความสนเท่ วันพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้กองทัพไทยลื้อคงจะยกมาถึงเมืองนี้ นารีชี้แจง เพื่อความปลอดภัยของพวกเราควรจะออกไปอยู่นอกเมืองก่อน ทั้งข้าพเจ้ากับองค์หญิงก็จะเดินทางไปติดตามเสด็จพี่ที่เมืองธมในเร็ววันนี้แล้ว สินค้าน่ะยังเหลืออีกกว่าครึ่ง จะทำอย่างไรน้องนาลี เจ้าพี่ชายย้อนถาม ให้หาบลงไปขายที่เมืองธมลองดูไม่ดีหรือพี่กาย น้องสาวย้อนถามเชิงหารือ ก็น่าจะลองดูดีกว่าหาบกลับบ้าน เจ้ากายกล่าวเชิงเห็นพ้องด้วย ระยะทางจากที่นี่ไปเมืองธมก็มิใช่ว่าจะไกลเท่าไหร่นัก ขนาดพวกเราเดินก็คงในราว20 กว่าวันเท่านั้น ประเดี๋ยวพี่จะบอกให้พวกเรารู้ ตกเพลาเย็นพวกพ่อค้ากะเหรี่ยง400 คนกลับมากินอาหารพร้อมกัน เจ้าลูกชายคนเล็กของจอมกะเหรี่ยงได้แจ้งข่าวศึกให้ทราบ ทำให้พวกพ่อค้าเหล่านั้นเกิดความหวาดกลัวจะถูกทหารไทยหรือปล้นทรัพย์ เจ้ากายเลยแนะนำให้เก็บสินค้าลงหาบ เตรียมอพยพออกจากเมืองในตอนเช้าตรู่ในวันรุ่งขึ้น เนื่องจากข้าจะต้องคุมกองทัพลงไปแดนไทยกับน้องสาว เจ้าลูกชายประมุขกะเหรี่ยงชี้แจงต่อไป ข้าคิดว่าพวกพี่น้องทั้งหลายควรจะลองเอาของไปขายที่นั่นดูบ้าง ถ้าเผื่อซื้อง่ายขายคล่องเราจะได้นำไปขายที่นี่ในปีต่อๆไป พวกพ่อค้าเหล่านั้นได้ฟังก็เห็นชอบด้วย จัดแจงเก็บข้าวของใส่หาบเตรียมเอาไว้ เพื่อจะออกจากเมืองในเวลาเช้าตรู่ของวันรุ่งขึ้น คืนนั้นเจ้ากายนอนเฝ้าหน้าประตูห้องเช่นเมื่อคืนที่มาถึงใหม่ๆ แต่ต่อมาในตอนหลัง น้องสาวเข้าไปค้างคืนในพระราชวัง มันจึงย้ายเข้าไปนอนในห้องได้เกือบค่อนเดือน มันตื่นนอนเมื่อ11 ทุ่ม ไปปลุกพวกพ่อค้ากะเหรี่ยงให้ลุกขึ้นเตรียมหาบของไปรออยู่ที่ประตูเมืองทางด้านทิศตะวันตกก่อนเวลาประตูเปิด พอประตูเปิดก็จะได้ออกนอกเมืองทันที ส่วนมันจัดแจงผูกอานม้าทั้ง11ตัวรวมทั้งม้าเก่าของน้องสาวที่ขี่มาจากดอยก้อมด้วย พอรุ่งอรุณ พระราชธิดากับนาลีต่างลุกขึ้นอาบน้ำชำระล้างร่างกาย จัดแจงแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ราชธิดาทรงกล่าวคำขอบคุณเจ้ากะเหรี่ยงหนุ่มที่ผูกอานม้าให้ พี่กายขี่ม้าของข้าพเจ้าไปก่อน นาลีบอกพี่ชาย แล้วเอาม้าพี่ให้พี่เมย์ขี่ไป เพราะพี่เมย์ไม่ได้เอาม้ามาด้วย ม้าของแกไม่สบาย ครั้นแล้วคนทั้ง11ก็ขึ้นนั่งบนหลังม้า เจ้ากายนำตรงไปยังประตูเมืองทางด้านทิศตะวันตก ยังไปถึงก่อนพวกพ่อค้าที่จะหาบของล่วงหน้ามาเกือบชั่วนาฬิกา พอคนทั้ง11มาถึงประตูเมืองก็เปิดพอดี คนทั้ง11จึงขับม้าออกไปทันที เมื่อพวกพ่อค้าออกจากประตูเมืองหมดแล้ว เจ้ากายก็สั่งให้เดินทางต่อไปยังค่ายพักทันที คำว่าค่ายหมายถึงที่พักทหารไม่ใช่หรือพี่นาลี พระราชธิดาตรัสถามด้วยความสงสัย นี่พี่นาลีน่ะนำทหารมาด้วยหรือ ใช่แล้วน้องสี ธิดาจอมกะเหรี่ยงตอบด้วยอาการยิ้มละไม ท่านพ่อมอบทหารประจำพระองค์ของเสด็จพี่มา 2,000 คน ล้วนเป็นทหารฝีมือดีที่เคยปฏิบัติการรบภายใต้การนำของเสด็จพี่มาแล้วทั้งสิ้น ทั้งคนเหล่านี้มีความจงรักภักดีต่อเสด็จพี่ราวกับว่าเป็นเจ้าชีวิตของพวกเขา ท่านพ่อบอกพวกเขาเหล่านั้นว่าเสด็จพี่จะต้องทำการรบใหญ่ในเดือน 5นี้ พอพวกเหล่านั้นได้ทราบก็ขอร้องท่านพ่ออาสามาช่วยรบด้วยความเต็มใจ ความจริงท่านพ่อได้จัดกองทัพเอาไว้สนับสนุนเสด็จพี่มีจำนวนถึง 30,000 เศษ เนื่องจากเสด็จพี่ทรงเป็นแม่ทัพใหญ่และประมุขที่สองของเผ่ากะเหรี่ยงรองจากท่านพ่ออีกด้วย เสด็จพี่ทรงเป็นที่เคารพนับถือของชนเผ่ากะเหรี่ยงทั้งหญิงชาย ได้ทรงเป็นผู้ริเริ่มรวบรวมชนเผ่ากะเหรี่ยงทั้ง16ทิศที่กระจัดกระจายกันอยู่เข้ามาเป็นปึกแผ่น มีกำลังเกรียงไกร พระคุณอันนี้ท่านพ่อและประดาชนเผ่ากะเหรี่ยงบูชาและเทิดทูนอย่างสูงสุด ราชตระกูลสาวได้ทรงฟังก็รู้สึกทรงละอายพระทัย ที่พระชนกของพระองค์หาได้ทรงสนับสนุนเจ้าอุปราชอย่างเต็มที่ไม่ ทรงรู้สึกว่าชนเผ่ากะเหรี่ยงนั้นมีความกตัญญูกตเวทีมั่นคงน่าสรรเสริญนัก แม้จอมกะเหรี่ยงซึ่งเป็นพระอาจารย์ของเจ้าอุปราชยังนับถือบูชาเจ้าอุปราชอย่างสูงสุดน่าสรรเสริญน้ำใจนัก คนทั้ง11เดินทางมาเกือบตลอดวันภายในป่าร่มรื่นจึงมาถึงค่ายทหาร เจ้าเมรีบต้อนม้ามารับ เชื้อเชิญคนเหล่านั้นให้ไปยังค่ายพัก ซึ่งพวกทหารประชุมกันอยู่พร้อมพรั่ง พอพวกทหารเห็นธิดาจอมกะเหรี่ยงขี่ม้าตัวงามตามเจ้ากายเข้ามา ต่างคุกเข่าลงประนมมือทำความเคารพราวกับเป็นเจ้าใหญ่นายโต พร้อมกล่าวคำทำนองถวายพระพรว่า ขอให้พระราชธิดาของจอมกะเหรี่ยงทรงพระเจริญ นาลีประนมมือรับความเคารพด้วยใบหน้าที่ยิ้มรื่น กล่าวด้วยเสียงหวานเจื้อยแจ้วว่า เชิญท่านพี่น้องทั้งหลายตามสบายเถิด ข้าพเจ้าจากพวกท่านเข้าไปอยู่ในเมืองเสียค่อนเดือน บัดนี้ได้กลับมาอยู่ร่วมกับท่านทั้งหลายอีกแล้ว และอีก 2-3 วันข้างหน้านี้ ข้าพเจ้าจะนำพี่น้องทั้งหลายไปเฝ้าประมุของค์ที่สองที่เมืองธมในแผ่นดินไทย ขอให้ประมุขหนุ่มของพวกเราทรงพระเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เสียงกะเหรี่ยง 2,000 เศษเปล่งเสียงอำนวยพรดังสนั่นดง แล้วแยกย้ายกันไปฝึกซ้อมเพลงอาวุธ ดอกฟ้าแสนหวีทรงตระหนักได้ทันทีว่า ธิดาสาวของจอมกะเหรี่ยงนั้นมีศักดิ์ศรี ทั้งเป็นที่นับถือของชนเผ่ากะเหรี่ยงยิ่งกว่าพระองค์ซึ่งเป็นถึงราชธิดาของประมุขไทยใหญ่หลายเท่านัก เพราะพระองค์ยังไม่ทรงเคยได้รับความเคารพและคำถวายพระพรจากทหารไทยใหญ่เช่นนี้เลย พอนาลีลงจากหลังม้า เจ้าเมก็เดินประนมมือตรงเข้ามาหาด้วยอาการนอบน้อมยำเกรง พี่เม นาลีพูดด้วยเสียงหวานเสนาะ พี่จงดูว่า น้องสาวของข้าพเจ้าผู้นี้คือใครพี่เมรู้จักหรือไม่ เจ้ากะเหรี่ยงหนุ่มใหญ่จ้องดูพระราชธิดาประมุขแสนหวีอยู่ครู่หนึ่ง แล้วหันไปทางธิดาของจอมกะเหรี่ยงโคลงศีรษะตอบอย่างนอบน้อมว่า ข้าพระบาทหารู้จักแม่นางผู้นี้ไม่พระเจ้าข้า อ้าว ก็ไหนพี่เมย์บอกข้าพเจ้าว่าเคยรู้จักองค์ฟ้าหญิงศรีประกายไม่ใช่หรือ นาลีย้อนถาม ไฉนจึงว่าไม่รู้จักแม่นางผู้นี้เล่า แต่องค์ฟ้าหญิงนั้นพระพักตร์ผุดพองหมดจดเหมือนดวงเดือนเมื่อคืนวันเพ็ญนี่พระราชธิดาท่าน เจ้าเมตอบยังหนักแน่น แต่แม่นางผู้นี้น่ามีปานดำจับน่ากลัวยิ่งนักพระเจ้าข้า ทั้งพระราชธิดาและนาลีสาวทรงพระสวนและหัวเราะอย่างรื่นรม แล้วธิดาจอมกะเหรี่ยงก็พูดขึ้นอีกว่า ถ้าเช่นนั้นยาของท่านพ่อก็มีประสิทธิภาพน่าพิศวงอยู่ไม่น้อย ขนาดพี่เมย์เคยเห็นองค์ฟ้าหญิงมาแล้วหลายครั้งยังแปลกตาจนมิอาจจำได้ เจ้าเมประนมมือถวายความเคารพราชตระกูลสาว กราบทูลด้วยอาการยิ้มแย้มว่า ข้าพระบาทต้องขอประทานอภัย ที่มิได้ถวายบังคมแต่แรกเพราะจำไม่ได้จริงๆ หาใช่ว่าแกล้งทำเป็นไม่รู้จักมิได้ ข้าพระบาทเป็นถึงแม่ทัพแต่ตาถั่วเช่นนี้ ประมุขหนุ่มคงจะทรงตำหนิโทษแน่ๆพระเจ้าค่ะ พี่เมย์อย่าคิดอะไรมากไปเลย ราชตระกูลสาวตรัสอย่างนุ่มนวล ไม่มีใครที่ไหนกราบทูลเสด็จพี่ให้ทรงทราบดอกเพราะไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไร พี่เมย์จงวางใจเถิด เป็นพระกรุณาของพระราชธิดาท่านอย่างยิ่ง เจ้าเมพูดด้วยความดีใจ ที่มิได้ทรงถือโทษข้าพระบาท พี่เมจงขี่ม้าของพี่กายไปด้วย นาลีพูดกับเจ้าแม่ทัพเม ข้าพเจ้าจะให้พี่กายขี่ม้าของข้าพเจ้าไป เพราะน้องสาวของข้าพเจ้าคนนี้หาม้าถูกใจมาให้ข้าพเจ้าขี่แทนตัวเก่าแล้ว ม้าตัวใหม่นอกจากจะงดงามแล้วยังวิ่งเรียบดีอีกด้วย เจ้าเมจูงม้าของสองนารีสูงศักดิ์เพื่อนำไปทอดหญ้ายังโรงม้า แล้วสั่งให้ทหารช่วยกันนำม้าอีก8ตัวไปกินหญ้า ส่วนเจ้ากายนั้นเลยขับม้าไปที่โรงด้วยตัวเอง นาลีเชิญราชตระกูลสาวขึ้นบนเรือนพักซึ่งสร้างโดยพวกทหารกะเหรี่ยง พร้อมทั้งบอกให้พี่เลี้ยงสาวทั้ง8คนตามขึ้นไปด้วย สองสาวสูงศักดิ์นั่งลงบนสาดหน้าห้อง ส่วนพระพี่เลี้ยงกับกะเหรี่ยงอีก3คนหมอบอยู่ข้างหนึ่ง สาวกะเหรี่ยงคนหนึ่งเข้าไปหยิบเต้าน้ำกับจอกออกมาตั้งลงข้างนายสาว เจ้าเมกลับมายืนประนมมืออยู่หน้าเรือนพัก พูดกับธิดาจอมกะเหรี่ยงขึ้นว่า คืนนี้ข้าพระบาทจะจัดทหารอยู่ยามคืนละ3พวกเช่นเคย พวกแรกเริ่มแต่ยาม2ไปพระเจ้าค่ะ ดีแล้วพี่เม นาลีพูดอย่างสุภาพ ข้าพเจ้านอน4 ทุ่มตามเคย จัดเพียง3ผลัดก็พอแล้ว ข้าพเจ้าอยากจะขอร้องให้พี่เมไปสืบข่าวในเมืองว่า กองทัพไทยลื้อยกมาถึงแล้วหรือยัง และขอให้ตรับฟังดูด้วยว่าพวกไทยลื้อติดตามพบประมุขแสนหวีหรือไม่ พี่เมขี่ม้าของพี่กายไปจะได้เร็วขึ้นอีก ขอให้เริ่มแต่วันพรุ่งนี้เลยจะได้หรือไม่ ได้พระเจ้าค่ะ เจ้ากะเหรี่ยงหนุ่มใหญ่รับปากทันที แต่พี่เมไม่ควรจะค้างคืนในเมือง ธิดาจอมกะเหรี่ยงกำชับ ถ้าประตูปิดหรือมีทหารรักษาประตูอยู่ก็ไม่ควรเข้าไป คอยสืบข่าวข้างนอกเมืองก็คงจะรู้เรื่อง พอล่วงปฐมยาม เจ้าเมสั่งทหาร8 คนมารักษาการอยู่รอบบริเวณเรือนพัก ตัวมันเองนั่งสนทนากับลูกชายของจอมกะเหรี่ยงอยู่บนขอนไม้คนละอัน พี่เม ข้าพเจ้าคิดว่าคราวนี้พวกเราคงจะได้ทำการสู้รบกับข้าศึกสนุกมือแน่ เจ้าลูกชายของจอมกะเหรี่ยงกล่าวขึ้น ท่านพ่อพยายามฝึกกระบวนเพลงดาบมาอย่างคล่ำเคร่งเป็นเวลานานถึงปีเศษ จนทหารของเราสันทัดจัดเจนทั้งกระบวนเพลงดาบและวิธีรบ แม้ทหารเลวของเราแต่ละคนก็ยังสามารถสู้กับทหารเลวของศัตรูได้ถึง10 คน หัวหมู่คนหนึ่งสู้กับหัวหน้าข้าศึกได้ถึง5 คน หากได้สู้รบกันถึงตะลุมบอนคงจะน่าดูแน่พี่เม ข้าพระบาทก็หวังเช่นนั้นท่านประมุขที่สี่ แม่ทัพเมพูดอย่างยำเกรง ท่านจอมกะเหรี่ยงทรงแจ้งว่าจะได้ทำการรบในเดือน5นี่ก็เดือน4ย่างเข้ามาได้2 วันแล้วพระเจ้าค่ะ น้องนาลีคงจะเดินทางไปเฝ้าจอมกะเหรี่ยงหนุ่มภายใน 3-4 วันนี้แน่ เจ้ากายพูดยังหนักแน่น ข้าพเจ้าคาดหมายว่าข้าศึกที่จะต้องเผชิญหน้าจะเป็นพวกไทยลื้อนี่เองพี่เม เหตุใดท่านประมุขที่สี่จึงทรงคาดหมายเช่นนั้นพระเจ้าค่ะ เจ้าเมถามด้วยความสงสัย พี่เมก็แจ้งใจอยู่แล้วไม่น่าจะถามข้าพเจ้าเลย เจ้าลูกชายจอมกะเหรี่ยงตอบพร้อมกับหัวเราะ จอมกะเหรี่ยงหนุ่มเจ้านายของเรา ทรงมีความสัมพันธ์กับจอมไทยใหญ่อย่างสนิทสนมในฐานะที่ทรงเป็นพระราชบุตรเขย เมื่อพ่อตาถูกรังแกแล้วลูกเขยจะนิ่งดูดายได้อย่างไร <laughs> จริงแล้วพระเจ้าค่ะ เจ้าเมตอบพร้อมกับหัวเราะลั่น <laughs> ข้าพเจ้าลืมนึกถึงเรื่องนี้ไป แต่ทว่ากองทัพของแสนหวีก็มีอยู่ถึง 20,000 น่าจะพอต่อต้านศัตรูได้พระเจ้าค่ะ พื้นฐานน่ะมันไม่ดีพี่เม เจ้ากายออกความเห็น เป็นด้วยผู้ฝึกหย่อนสมรรถภาพ เมื่อผู้ฝึกไม่ดีไพร่เลวมันจะดีเกินครูไปได้อย่างไรกันพี่เม เมื่อข้าพระบาทจะเดินทางกลับคืนสำนักนั้นทราบกล้าวว่าเจ้าฟ้าแสนหวีทรงแต่งตั้งจอมกะเหรี่ยงหนุ่มเป็นแม่ทัพใหญ่พระเจ้าค่ะ เจ้าเมกล่าวขึ้น <laughs> ประกาศแต่งตั้งก็จริงดอกพี่เม เจ้ากายกล่าวแก้ แต่จอมกะเหรี่ยงหนุ่มนะ่ะไม่ได้ทรงควบคุมฝึกด้วยพระองค์เอง พระองค์ทรงคุมทหารไทยใหญ่ออกศึกก็จริง แต่ทรงเอาชัยได้ด้วยฝีพระหัตถ์และพระปฏิภาณอันปราดเปรื่องของพระองค์ต่างหาก หาใช่เพราะกำลังฝีมือของรีพลไม่ คืนนั้นเจ้ากายนอนอยู่หน้าเรือนพักของน้องสาว ส่วนเจ้าเมนอนที่ค่ายทหาร พอท้องฟ้าสางมันลุกขึ้นอาบน้ำเสร็จแล้วก็รีบกลับมาแต่งตัว คว้าดาบคู่มือมาสะพาย จัดแจงผูกอานม้า เพ่นขึ้นนั่งบนหลังเดินทางตรงเข้าเมือง มาถึงเอาเมื่อเพลาตะวันบ่าย ขับม้าตรงเข้าประตูเพราะไม่เห็นมีทหารรักษา มันขับม้าไปยังบ้านที่ตัวของมันและพวกของมันเคยเช่าเป็นที่พักหลับนอน เจอเจ้าของเรือนอยู่ที่หน้าบ้าน อ้าว ทำไมพวกของท่านจึงเลิกขายของในเมื่อยังขายไม่หมดเลย เจ้าของบ้านถามมันด้วยความสงสัย อ๋อพวกของข้าน่ะเกรงจะถูกพวกทหารไทยหรือชิงทรัพย์ เจ้าเมตอบตามความจริง เลยพากันเก็บของหลบออกไปจากเมืองหมดสิ้นแล้ว พวกในเมืองก็อพยพออกไปอยู่นอกเมืองกว่าครึ่ง เจ้าของเรือนชี้แจง บางหมู่มีแต่เรือนว่างเปล่าไม่มีคนอยู่ทั้งหมู่บ้านเลยก็มี ทำเอาคนในเมืองหลวงบางตาไปถนัด แต่กองทัพไทยลื้อก็ยังไม่ยกมาเลย เจ้าเมไม่กล้านอนค้างภายในเมือง เนื่องจากเกรงว่ากองทัพของเขมรัฐจะยกเข้าล้อมเมืองในเวลากลางคืน พอตะวันชายมันก็ออกไปอาศัยนอนที่บ้านของบุรุษวัยสูงคนหนึ่งที่นอกเมือง บังเอิญเจ้าของบ้านเคยเห็นพวกพ่อค้าเกาเหรี่ยง เช่าที่พักขายสินค้าอยู่ใกล้ตลาดใหญ่ในเมือง จึงถามมันขึ้นว่า อ้าวพ่อหนุ่มไม่นอนกับพวกที่ขายของในเมืองหรือ พวกของข้าพเจ้าเลิกขายของอพยพหนีข้าศึกออกไปตั้งแต่เมื่อเช้าตรู่วานนี้หมดแล้วละลุง ข้าพเจ้าเข้ามาเก็บเงินค่าของที่ติดค้างอยู่บางแห่ง ลุงก็คิดจะอพยพไปจากที่นี่เหมือนกัน เจ้าของกระท่อมกล่าวขึ้น รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้เมืองนัก เกรงพวกทหารไทยลื้อจะมาข่มเหงเอา วันรุ่งขึ้นเจ้าเมขอซื้อข้าวปลาอาหารจากเจ้าของบ้าน กินอิ่มแล้วมันผูกอานม้าขึ้นนั่งบนหลังขับเข้าไปในเมืองอีก มาถึงประตูมันเจอคนเฝ้าประตูจึงถามขึ้นว่า ถ้าข้าศึกยกมาจะปิดประตูเมืองหรือไม่พี่ชาย อ๋อไม่ปิดดอกน้องชาย ผู้รักษาประตูเมืองตอบด้วยอาการยิ้มพลายดีใจที่ถูกมันเรียกว่าเป็นพี่ชาย ท่านมนตรีเวียงสั่งเอาไว้ว่าให้เปิดประตูเมือง ถ้าข้าศึกจะปิดก็ปิดเอง ไม่ใช่ธุระของพวกพี่ดอกน้องชาย พอตะวันบ่าย เจ้าเมก็กลับออกไปนอนค้างที่กระท่อมของบุรุษวัยสูงตามเคย ติดตามดาบเหล็กไหลได้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ และสวัสดี จาก Alone Wolf Comet สวัสดีครับ